เม <analyze it. S 2> ียคนอื่นมันชื่นหัวใจอยากจะกลับไปฝันมามียาสักแล กลับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านรักทุกคนเลยหวัดีต้อนรับเข้าสู<_<_<_<_<_่ช่องแมกนีเซียมผมกลับมาแล้วก็ช่องแมกนีเซียมของเขานะครับวันนี้กลับมาก็มาเปิดทิปรีวิวอีกแล้วครับก็คือช่องแมกนีเซียมจะรีวิวอยู่แล้วไม่รู้รีวิวมาื่องไม้ออะไรแบบเพียบเมื่อไม้ไก่กองแต่ว่าไม่มีรถจะใส่เลยสักคันนะเพื่อนดูนี่ก่อนนี่อันนี้เรากำลังแบบว่าแพ็กของส่งไงช่วงนี้ก็คือแบบว่าช่องใหญ่เราก็จะเบาๆสปอนเซอร์นะครับพวกนี้นะก็ช่วงนี้เราก็จะไม่มีตังค์จะกินข้าวนะครับน้องๆก็ใหญ่่่่บบบินนนนนททไมวะปรรรเเศึงงชชดููคคัั้ีพือๆตอนนี้ผมมก็านั่่งงเเปลลียนขสื้้อแวรจิๆ ผมขายไป7วันนะไม่ใช่แล้วผมมาขายเสื้อครับทำยูทูปมันได้เงินน้อยครับน้อง,องผมก็เลยแบบทำอาชีพเสริมนี่แล้วก็ขายประมาณนี้นะครับน,น้องแต่เราจะไม่ได้มาขายเสื้อครับวันนี้เราจะมานี่เห็นไหมอะไรอยู่ในนี้ยังไม่เห็นกันหรือเปล่าฮะหรือว่าใครอยากจะเห็นใครยังไม่ได้ดูคลิปแบบนี้ก็ไปดูใต้คอมเมนต์นะครับไม่ใช่ดูที่ในช่องนะครับผมนะนี่ส่งเจ้าพ่อสอง่งเจ้าพ่อเขามีอะไรกันอยู่ในนี้อยากรู้ไหมอยากรู้เดี๋ยวเปิดให้ดู หยอกหยอกยอกนี่ในกล่องนี้ก็คือผมสั่งทํามาเท่าไหร่วะลืมไปแล้วว่าสองพันห้ามั้งสองพันห้ารือสามพันห้าวะสองพันสองพันไม่รู้ว่าสองพันฝ้านะเพื่อนๆบอกเลยว่าสวยมากๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนี่มีเปิดให้ดูเลยครับนะไม่ยุ่งยากนี่สวยไหมครับวัยรุ่นนี่ก็เป็นในวันนี้อันนี้ไปบอกก่อนว่าเป็นฝาแท้นะคือเป็นฝาที่ว่าผมขายแหละแล้วผมเก็บไว้เฮ้ยมันรู้สึกเสียดายมันยังใหม่อยู่ก็เลยคิดว่าเออเอาไปส่งทําที่เขาเลยนะเพื่อนๆจะเขาแบบทําแพงแต่ว่าคือแบบเขาทําดีมากเลยนะเพื่อนๆนะให้ดูนีี่่่เเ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 คค้้้้าาาาาายยยยยยยิิิงงงสสใใใหหหหดดดดวนนนนนนะะรบบบบบบพืืืืออออๆูขก็มมมลแแฝ แต่ผมก็ไม่รู้อกันนะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันว่าไอ้ข้างในเนี้ยพอเรายิงทรายเข้าไปแล้วพอเราใส่น้ำมันเ้ว่ามันคุงน้ำมันเครื่องหมดแล้วทรายมันจะหลุดเข้าไปในเครื่องหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่น่าจะหลุดนะถ้าพี่เขาทําเขาน่าจะศึกษาหรือน่าจะรู้มาก่อนนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ให้ดูไลน์คร่าวๆนะดูไลน์นะคล้ายๆว่าคล้ายๆสีเยิ้มมาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเป็นลายที่เขาทํามาดูรอบๆครับเราก็จะเป็นประมาณนี้นะก็คือผมเป็นคนที่ว่าชอบเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะเป็นคนดูเห็นนะบางคนแบบเล่าเล่าผมนะบางคนมก็ไม่เข้า อนค,คนไทยแบบไม่ค่อยอยากจะเปิดรับอะไรสิง่งใหม่ต้องแต่งตาคนอื่นเขาถ้าไม่แต่งตาคนอื่นนี่คือแบบต้องลาวเลยครับเพื่อบินนะเด็กไทยแม่งไม่รู้เป็นเลยนะสมัยนี้ใครว่ามั่งครับใครว่ามั่งทุกถ้าเราแต่งแปลกออกไปจากคนอื่นนี้ที่แบบไม่ค่อยเห็นมีคนแต่งนี่ก็จะมีคอมมเนต์และลาวเป็นไงเวดี้กูดเด็กไทยครับยอมรับอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับพวกน้องน้องๆนี่ให้ดูนี่ก็เดี๋ยวผมประกอบให้ดูถ้ประกอบตรงนี้อแล้วก็จะเป็นประมาณนี้สวยเนาะเปลวเลยนี่โอเคเดี๋ยวเราไปแก้ให้ดูต่อไปผมส่งไปทำสามชิ้นนะครับเพื่ออนนๆะผมไปทาเชิร์น่อ้นนีเลย่ ชิ้นนี้เป็นชิ้นอ่าดำดำเบรกไม่รู้ว่าของรุ่นอะไรของร้อยสิบมั้งผมไม่รู้ผมส่งไปทำทำใหมนะไม่รู้จะไม่ไมีร้อยสิบจะใส่ด้วยผมน่าจะแปรงร้อยยี่สิบแล้วมาใส่ร้อยสิบมากกว่า <S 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 เดี๋ยวหนึ่งแกะให้ดูนี่ยเป็นมันนี้เขาก็แพ็คมาครับเดี๋ยวแกะให้ดูได้เพราะว่าเขาแพ็คมาเดี๋ยวให้ดูนะก็คือทุกอย่างอ่ะเวลาเพื่อนซื้อชุดสีเพื่อนก็จะเห็นใช่ไหมว่าเขาจะทาแปง้ง อันนี้ก็เหมือนกันเขาอะทาแป้งมานี่นครับนี่ประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยแต่ว่าไม่มีพวกสีอันนี้นะเดี๋ยวผมโตไปหาซื้อเอานะครับเดี๋ยวลองเช็ดให้ดูอันนี้คือ,อยังตอนยังไม่เช็ดนะเพื่อนโ,<อ>โอ้มละลิกรตุ๋ยเอาข้าวสารเซโมก็<ไ>มจะก็อาจจะมีแบบข้าวปุ่นข้าวแป้งนะครับสวยงามอารามแท้นี่ยเห็นไหมอันนี้ผมเขาทำมาครบเซตแล้วนะนี่จะเป็นสีดำๆออกเยอะๆหน่อยนี่ก็เป็นแบบคล้ายๆแบบลายดวงอะไรอะไอ้ดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวพฤหัสฮใครแบบว่าเป็นแบบแหวนดาวพฤหัสหรือเปล่านะครับผมอะไรดาวพฤหัสอย่างนีมีไม่รู้จักเหรอดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสอ่ะไม ไปวงแหวนรอบๆอ่ะ นะไ่ได้คุณสาวจะไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวนี้นี่ทำมาจากร้านนี้ครับเพื่อนๆนี่โกเองน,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 นะครับชื่อร้านโกเองนะครับนี่โปรโมทให้เขานิดหนึ่งนะผมนะนี่อ่ะก็ป,ประมาณนี้ตอนนี้ก็คือนี่เป็นแป้งขยอดแต่จริงเราสั่งได้นะจะให้ขยอดสีอะไรนะนจริงจริงผมลืมสั่งเขาว่าจะให้หยอดเป็นาลายแบบว่าลายต่างห่างหรือลายอะไรนะแป้งประมาณนี้โอเคนี่ยิงสายให้พร้อมเลยนะเพื่อนๆนะสวยเฟี้ยวเลยโอเคน่าเดี๋ยวผมจะมาเช็ดให้ดูแล้วกันนะเพื่อนๆนะอ่ะเพื่อนก็ก็คือผมบอกก่อนนะว่าผมยังไม่คิดเลยนะว่าผมจะมาใส่รูปไหนคแว่จริงว่าถ้าขันจะ มันจะขัดไปเลยนะก็คือมันจะขัดกระสีม่วงไงก็คือผมแต่งเอามะม่วงอะลงตัวไปอยู่แล้วก็คือล้อม่วงล้อลายทหารล้อม่วงชุดสีม่วงสติกเกอร์ม่วงก็คือมาลงตัวไปแล้วนะครับลงตัวแล้วก็คือถ้าผมเอาเนี้ยไปใส่มันจะขัดมันจะขัดลูกตาเลยค,คือมบนแบบว่าจะขัดเลยแล้วถ้าผมเอาไปใส่น้องมีบุญก็ใส่ไม่ได้เพราะน้อง <s> <s> มีบุญเป็นคัดมือนะครับก็เอาไปใส่ไม่ได้นะก็คือจะมีใส่แค่รถใหม่รถใหม่ของน้องวิวรถกจาของวิวเอาใส่อันนี้ผมว่ามันก็ไม่สวยนะไม่สวยเพราะว่าผมคิดไปเลยว่ารถใหม่ของน้ของ thank uh you -huh. M8X แล้วซึ่งผมสั่งไปแล้วด้วยนะครับชุดคัดของ M8X นะครับก็คือจะหรือว่าจะให้แต่ผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าจะทําสีดำนะชุดคัดมือเองไม่เป็นแบบแข้งดำแบบเป็นคินๆหล่อๆแบบสวยๆเลยนะคินคีนสีเขียวนะแต่ถ้าผมจะเอาแข้งของ M8X ของแท้นะไปทำลายเนี้ยและเปลี่ยนตรงสีแดงเป็นสีเขียวก็คือนยังไม่เห็นในรถเพื่อนอาจจะยังมองไม่ออกเพื่อนคิดว่าไงเพื่อนคิดว่าสวยไหมไม่รู้ต้องวิวชอบเปล่าเองเองว่าเองชอบไหมเองว่าสวยไหมรู้จะทําเป็นสีดําก็คือเป็นลายนี้ลายนี้มันก็สวยเนาะแต่ว่าจะเปลี่ยนนนนนอออ่่่าาากก็็็คคืืเเเเเเรรจะปปลีีีีียยยตงงสสแดขขวให้้มั ก็สเตปรถเป็นสีเขียวเพื่อนคิดว่าไงครับพี่คิดว่ามันจะลาวไหมเพื่อนๆไม่ยอมเปิดรับอะไรใหม่ๆอยู่แล้วแหละเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าชอบไหมหรือว่าอะไรเงแต่อันเนี้ยผมไม่รู้นะครับว่าจะไปใส่รถคันไหนผมทํามาเพื่อทําคลิปเฉยๆแต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่คันไหนแล้วก็ผมบอกก่อนว่าผมจะไม่ซื้อรถใหม่แล้วนะครับเพราะว่าผมพอแล้วนะก็คือซื้อบรงษัให้กับน้องบิวก็พอแล้วขอพักย,ยาวๆเลยก็สนามเปิดเมื่อไรแล้วสนามปิดอีกเมื่อไรคอยว่ากันนะครับน้องๆโอ้ยมีมีมีตังอะี่ก็จะยพวกนี้พี่คออย ก็ไม่มีเงินแล้วถ้าขยายผมมีเงินก็มาสนับสนุนผมเยอะๆนะครับเือผมไม่เปิดโดเน่นะแต่ให้เพื่อนมาสนับสนุนในการซื้อเสื้อผ้าเวลาผมแบบว่าไลฟ์สดในเฟซอะไรเงี้ยก็มาเข้ามากดติดตามกันได้เพราะว่าผมมีขายชุดเสื้อผ้าขายพวกอะไรหลายอย่างนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากก็ประมาณนี้กันเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ลงหรอกลงเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าคลิปมันไม่ถึงสิบนาทีก็ลงไปไม่น่าจะดูไว้มีอะไรน่าดูน่าเบ็ดเดี๋ยวจะมาถ่ายดูแล้วกันนะครับผมนะโอเคเจอกัน I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. Smooth MQ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ3ล้านปีนะทีนี้ตั้งแต่ปีีิแล้วนะคะก็ไม่ได้ลงก็อันนี้ทำไว้ประมาณชาติหนึ่งแล้วค่ะก็ไม่รู้จะจะไปใส่คันไหนนะคะทุกคนก็จะรู้แล้วนะคะว่าจะไปใส่คันไหนมาดูเลยแล้วก็จะมาใส่คันนี้นะคะทุกคนเราจะเปลี่ยนเฟรมใหม่หมดเลยนะตอนนี้เป็นสีส้มใช่ไหมแล้วก็จะเปลี่ยนสีแดงนะทุกคนแล้วก็จะเอาอันนี้แหละไป เนี่ยเราก็จะได้เลิกทําแล้วนะคะทุกคน<อ>ก็มนนีแบบเป็นแบบเนี้ยก็สวยเนาะสวยไหมสวยอะ่ะเออก็เดี๋ยวเราจะทําเอามาใส่คันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะสั่งเฟรมใหม่มจริงิงแล้วอ่ะไม่ได้อยากได้สีแดงน,นะคะทุกคนคือเราอยากได้สีเนี้ยเนี่ย คือเราอยากได้สีดําเทานะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเอาดําเทามาใส่อันนี้มันไม่เข้าอะเพราะว่าอันนี้เป็นสีแดงดำก็เลยจะสั่งเดมสีแดงสีนี้สวยไหมอยากได้สีนี้อยู่นะสีนี้ก็สวยเนาะสวยอะแต่ว่าก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวให้พี่นิวสั่งให้แต่ก็ไม่รู้ว่าพี่นิวจะสั่งสีแดงแบบไหนให้นะคะทุกคนก็เอาให้เอาที่มันเข้ากับอันนี้แหละก็เนี่ยสภาพรถก็ยังไม่ได้ทําอะไรเลยนะค่ะทุกคนก็เปลี่ยนแค่อันนี้อุยเปลี่ยนแค่อันนี้นะคะแล้วก็เปลี่ยนอันนี้แคนแล้วก็ยังไม่ได้ําออออะะะไรเเเลยขขขบบก็ใส่ดิมนคงปแ แถมแอมสปอนเซอร์นะคะทุกคนใส่ทุกอันใส่ทุกคันนะคะที่อยู่ที่บ้านอือก็เดี๋ยวเราจะไปสั่งเฟรมนะคะบอกให้พี่นิวสั่งเฟรมมาให้ใหม่ให้มันเข้ากับอันนี้ใส่ไปแล้วก็วันที่3นะคะทุกคนเราก็จะไปวิ่งทริปกันนะคะเห็นพี่นิวว่าเจ้าคันนี้ไปด้วยทุกคนคันนี้คันม่วงเน่ยซีวาวค่ะทุกคนก็กําลังเบิร์แข้งใหม่อยู่นะคะน่งจะทำซีวาวนะเห็นพี่นิวบอก นะั่แหละก็ยืนพื้นก็เรื่อยๆก็พอเป็นที่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งไม่มีเหยู่ยิงนะนทุกคน <c oughs> ลกแล้ว <c oughs> คลิปอุบนก็ร้อยแปดนะนทุกคน แขงแตกเครื่องระเบิดไปเลยค่ะก็ตอนนี้รถอยู่ที่พักก็มีไม่เยอะนะคะทุกคนอยู่ช่างมีอะไรจะมาสปอยนะคะทุกคนเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะไปหาช่างโตยไปเอารถที่ช่างโตยนะคะไปวิ่งทีวันที่3นะคะบนเราจะไปเอาดีมกลับบ้านนะคะทําเป็นรถตอนแรกมันมันเป็นรถแว้นอยู่ใช่ไหมทุกคนคือก็จะไปทําเป็นรถดันโลก่อนเพราะว่าช่วนนี้มันไม่มีสนามเงก็เลยจะไปทําเป็นรถดันโลแล้วก็มาวิ่งทีวันที่3ใช่ไหมเพราะ่ทุกคนก็เห็นเนี่ยพวกเนี้ยขี่บ่อยแล้วรล้วี่ผ้าขี่บ่อยแล้วไงก็เลยจะไป ดาวดีมนะคะที่ช่างตัวมาไปวิ่งทีวันที่3ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละคลิปประมาณ3ล้านปีที่แล้วนะคะุทวนก็าลมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่องนิวช่องดูฮีหรือว่าแมกนีเซียมก็ไม่รู้นะคะบ๊ายบาย